สวัสดีครับ เทศบาลนครนครศรีธรรมราช มาแนะนำการแจ้งเรื่องร้องทุกข์ออนไลน์หัวข้อเรื่อง ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ สามารถแจ้งเรื่องร้องทุกข์ได้ที่ ไลน์ แอทนครซิตี้ ท่านจะเจอเมนูการให้บริการ ให้ท่านเลือกร้องทุกข์ออนไลน์ เมื่อเข้าไปแล้ว ให้ท่านเลือกไอคอนฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ เลือกหัวข้อย่อยจากหัวเรื่องย่อย เลือกหัวข้อย่อย ที่ท่านต้องการร้องทุกข์มีดังนี้ ขอความอนุเคราะห์ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ฉีดพ่นกำจัดยุงลาย และกรอกรายละเอียด ท่านสามารถถ่ายรูปหรือแนบรูปจุดที่ต้องการได้ไม่เกินสามรูป เมื่อกรอกรายละเอียดเสร็จสิ้นกดถัดไป ระบุตำแหน่งที่ต้องการในแผนที่ กดที่แจ้งเรื่อง และยืนยันการแจ้งเรื่อง เท่านี้ท่านก็สามารถ แจ้งเรื่องร้องทุกข์ออนไลน์ เรื่องฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วครับ